ก็สวัสดีครับ ช่อง YouTube เสรีชนพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะมาเหมือน เอาเป็นว่าเปิดตัวก็ว่าได้ เปิดตัวคลิป เปิดตัวช่องของเรา ก็คือปกติจะมีที่ลงคลิปไป ห้าหก คลิปก็จะเป็นคลิปแบบวิดีโอถ่ายเล็กๆน้อยๆใส่เพลงแต่ไม่เคยพูดเลย และหลายคนก็บอกว่าเอออยากให้พูด มันจะได้มีคนติดตาม ก็ขอบคุณคำแนะนำนะครับ ก็ช่องเสรีชนพาเที่ยวเนี่ยทำทำมาเพื่อเป็นช่องแบบเกี่ยวกับการท่องเที่ยวตั้งแคมป์เที่ยวร้านกาแฟสถานที่สวยๆ ขับมอไซค์ไปอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือไปเราเที่ยวแบบนี้มานานแล้วแหละ เที่ยวมาหลายปีแล้ว แต่เราได้แค่ถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้วก็ลงใน Facebook แล้วก็ลงตามภาษาไป มาวันหนึ่งเราก็เออมาคิด คิดว่าทำไมเราไม่ทำ YouTube ทั้งๆที่เราก็เที่ยวมานาน เก็บเป็นสตอรี่เป็นอะไรของตัวเอง เพื่อแบบวันไหนเราเที่ยวไม่ไหวกลับมาดูอะไรเงี้ย เราจะได้แบบ เออ อย่างน้อยเราเคยไปเที่ยวสถานที่ที่นี้ที่นี้นะ แต่พอเราเริ่มคิดที่จะทำ ทำ ทำช่องได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว คนติดตามก็ประมาณห้าสิบกว่าคน ปุ๊บ พอเริ่มทำ อ้าว โรคระบาด หาเหวอะไร โควิด โควิด อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เข้ามา เราก็ต้องหยุด หยุดอยู่บ้าน หยุดอยู่บ้านแล้วคราวนี้ไปเที่ยวไหนไม่ได้ คลิปเราก็ไม่มี แล้วก็แบบ เออ ช่องเราก็เพิ่งเปิด เราก็รู้สึกเสียดาย ทำไมเราไม่ทำตั้งนาน แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็รอให้สถานการณ์เงียบก่อน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ชาติไหนก็ยังไม่รู้เลยครับ ถ้าเป็นชาตินี้ก็ดี ก็อยากให้ทุกคนกดติดตามช่องดูพัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเออไอเด็กคนเนี้ยที่มันอยากจะทำ YouTube เนี่ยมันจะไปถึงไหน จะทำได้ดีหรือไม่ดีอะไรไง ก็อยากให้ติดตาม ถ้าคนไม่ชอบก็กด กดผ่านได้เลยครับ ก็ไม่ว่ากัน ก็คน ถ้าคนที่ชอบหรือว่าอยากจะติดตามว่าเราไปเที่ยวไหนอะไร กด กดติดตาม ซับสไครบ์ สับใบมะกรูดหรืออะไรก็ได้ เดี๋ยวมันจะมีแจ้งเตือนขึ้นมา ก็การที่เราทำช่องมาเนี่ยครับ เราก็หวังเล็กๆว่าเราอยากจะมีรายได้ รายได้จาก YouTube คือถ้ามีคนติดตามจำนวนหนึ่งเนี่ย เราจะมีรายได้จาก YouTube เข้ามา คือเราจะได้ไม่ ไม่เที่ยวศูนย์เปล่า เราจะมีราย รายได้ เออ เพื่อเราจะมีตังค์ไปซื้อกล้องถ่ายวิดีโอดีๆ ก็อยู่ที่คนดูอีกครับ ถ้าคนดูอย่างเดียวไม่กดติดตามก็ เราก็จะไม่มีรายได้จากตรงนี้ ก็อยากจะฝากช่อง ของช่องเล็กๆสักช่องหนึ่ง ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจ อ้อมไข่อ้อมลืบดากก็ยังดีนะครับ <laughs> สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไร ก็อยากจะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ มีให้กันมาตลอด หมดโควิดเจอกัน จุ๊กรู